Thanks to E A for the game code.
ชาเล้นจ์คนป่าเริ่มต้นจากศูนย์สู่นักธรรมชาติบำบัดหรือ Naturopath เป้าหมายของเราคือเป็นแพทย์แผนโบราณที่เก่งที่สุดในเมืองแฟรี่ พร้อมเปิดร้านสมุนไพรกลางธรรมชาติ ใน อี พี ที่แล้วทาซานเริ่มจากขายกบ หาเงินซื้อของให้เสือน้อยโทกิ ตอนนี้เขาเลื่อนขั้นเป็นนักปรุงยาฝึกหัดแล้ว อี พี นี้เราจะเริ่มขายสมุนไพรพัฒนา skill และไต่ระดับสูงขึ้นไปอีกขั้นค่ะ ขอขอบคุณสมาชิกช่อง PARICAST และผู้ที่กรอกโค้ด PARICAST เมื่อซื้อเกม The Sims สี่ ทุกคนด้วยค่ะ เอาละค่ะ จากครั้งที่แล้ว ดิฉันได้สร้างยาไว้มากมายประมาณ ห้า กล่อง ซึ่งสร้างทำไมก็ไม่รู้ เพราะสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะคะ ตอนแรกกะว่าพอคนไข้มาเราก็จะรักษาได้ทันท่วงที โดยการให้ยาที่เก็บสะสมไว้ใช่ปะ ปรากฏว่าคนไข้ก็ป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้ใช้ยาเหล่านี้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนเล็กน้อยค่ะ เราจะเปิดร้านขายยาที่เราเก็บไว้เนี่ยแหละ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องขายตัวนี้ทิ้งไปเลย เพราะว่าพอเราออกมาจากตรงบ้านเราอะค่ะนิดเดียวตรงนี้ของฟรีหน้าบ้านเราตรงนี้เลย ไปค่ะเราไปขายโต๊ะ เดี๋ยวนะสองเหรียญทำไมเราขายโต๊ะได้แค่สองเหรียญเองอะเกิดอะไรขึ้นคะผิดแผนไปนิดนึงค่ะนึกว่าจะขายโต๊ะปรุงยาได้เราจะสามารถที่จะมีเงินลงทุนเพิ่มมากขึ้นน่ะ ตอนนี้ก็เลยมีแค่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด Simoleon ดิฉันก็ได้ไปโหลด ซี ซี ตู้ ticket อันนี้มานะคะ กะว่าให้เข้ากับธีมหน่อยค่ะ เออกลายเป็นว่าเราก็ไม่มีเงินพอที่จะซื้อโต๊ะวางยาขาย มีถุงเมล็ดที่นมเสกเอาไว้ให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ งั้นเราก็เก็บเลย การที่เราจะเปิดร้านขายของได้เราจะต้องมีตู้ ticket หนึ่งตู้ แล้วก็มีชั้นวางของเราถึงจะขายยาสมุนไพรได้ แต่ตอนนี้ก็คือเรามีแค่ หกสิบหก Simoleon เราซื้อชั้นวางของไม่ได้นะคะ ถ้าเราเอาไปวางที่อื่นเนี่ย มันก็จะไม่ได้เป็นของที่สามารถขายได้ โห ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยหวีขนเลยอะตอนนี้ aspiration เราเหลือให้การรักษาซิมสามคนหรือว่าให้ elixir นะคะ แต่เราน่าจะไม่ให้ elixir นะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ขายค่ะ หาทุนกันหน่อย โอ้โห อีกตั้งสองวันแน่กว่าจะมีรายได้น่ะ ถ้างั้นดิฉันจะขายตู้ ticket ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็เราน่าจะต้องเป็นแผงวางขายของแทนไหม แผงวางขายของก็แพงเข้าไปอีก ห้าร้อย กว่า ดอก Birds of Paradise นี่ราคาถึง ห้าสิบเอ็ด เหรียญเลยนะคะ ว่าจะไม่ปลูกพืชปลูกผักแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ละ ถ้าไม่งั้นเราก็จะไปถึงเป้าหมายช้า งั้นขอเปลี่ยนแผนเป็นปลูกพืชปลูกผักนิดนึงค่ะ ยังไงเราก็มี skill gardening ที่เราต้องใช้ในการเลื่อนขั้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราน่าจะเริ่มปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งเอาเป็นสิ่งที่มีมูลค่าหน่อยนะคะ ปกติจะมี skill talk to plant อยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่า skill gardening อ่ะก็จะต้องมีถึงระดับหนึ่งด้วยถึงจะ talk to plant ได้ก็คือถึงจะพูดคุยกับต้นไม้ได้ถูกไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เรามี skill talk to nature แทนนะคะ จาก natural living skill นะคะ เพราะฉะนั้นการ talk to nature ตรงนี้มันก็จะช่วยพัฒนา natural living skill ทาซานดูเหมือนจะมีความผูกพันกับพืชในระดับอารมณ์ คนที่รักต้นไม้จะรู้สึกมีความสุขที่สุดเมื่อได้ดูแลต้นไม้เหมือนกับซิมตัวน้อยๆคอยรัก และดูแลพวกมันขณะที่มันเติบโต จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ จะเป็นคนรักต้นไม้ดีหรือไม่นะคะ ดีค่ะโอ้ย เราสามารถ talk to plant ได้แล้วค่ะทุกคน โอเค จากการหาข้อมูลนะคะ plant lover เนี่ย จะทำให้ซิมเราไม่สามารถที่จะเป็นมังสวิรัติได้นะคะทำให้ซิมของเราเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับต้นไม้ได้ gardening skill เราจะแค่เลเวลหนึ่งนะคะ ปกติต้องเลเวลสี่เราถึงจะคุยกับต้นไม้ได้ โอ้ยทาซานดิฉันสองหลอดแดงจุกๆ
อืม
ไปไปมาๆก็หาเงินไม่ทันวันหยุด สอง วัน ตอนนี้อีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงก็จะได้ทำงานประจำแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าถ้า skill natural living สูงมากกว่านี้จะอาบน้ำเร็วขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ กินถั่วกินหญ้าไปก่อนนะคะ อาหารมีจำกัด คือแป๊บๆก็ง่วง แป๊บๆก็หิว แป๊บๆก็ปวดฉี่ โอ้ย มัวแต่จัดการตัวเองไม่ได้นะคะ ต้องช่วยจัดการเจ้านายด้วยอ๋อต้นไม้งอกแล้วอุ้ยนี่ค่ะ เรามี skill plant lover ขึ้นตรงนี้ด้วยทำอะไรได้บ้าง ชื่นชมต้นไม้ บอกต้นไม้ว่าพวกเขาเป็นต้นโปรดของเรา หรือว่าจะดุต้นไม้นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อต้นไม้ได้ ถ้าเรา talk to plant เราจะได้ skill gardening แต่ถ้าเรา talk to nature เราจะได้ skill natural living มีให้เลือกนะคะสองอย่าง คือซิมดิฉันง่วงเร็วมากเลยอะค่ะ แปลกมาก โอ้นี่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 เขานอนสบายตัวขึ้นแล้ว โอ้โห ตอนนี้ natural living ของเราอยู่ที่เลเวลหกแล้วนะคะโอ้ยนี่เจ้าตัวน้อยก็วิ่งมานอนด้วยอะน่ารัก เนี่ยนอนแข่งกันทั้งเจ้านายทั้งทาสเลยอะนอนชิลกันบนพื้นเลยน่ารักมากเลยอะทุกคน เจ้านายเราพุงป่องๆไหมคะ นี่คือกินดีอยู่ดีขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ดูพุงป่องๆนะเนี่ย ไปกินอะไรมา โอ้ยดิฉันได้ไปหลายรูปเลยค่ะจากช็อตเนี้ย เอาล่ะ อีก สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ เราถึงจะทำงาน เรามี aspiration ที่จะต้องทำด้วยนะ อย่าลืมว่าเราจะต้องให้การรักษาหรือว่าให้ elixir อีก สาม คน แต่ว่าตรงนี้เราน่าจะได้จากการทำงานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องออกไปไหนค่ะโอ้อาหารของเจ้านายเราบูดแล้วปล่อยไปได้อย่างไร
อืม
ตื่นค่ะตื่นทาสตื่นค่ะอ้าวมีกองอ้วกอยู่ตรงนี้หนึ่งกอง เดี๋ยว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 กินอ้วกไม่ได้นะลูกอ๋อเช็ดค่ะเช็ดเช็ดอ้วกก่อนค่ะ เจ้านายจะกินอ้วกแล้วค่ะอ่ะ ดูแลตัวเองเรียบร้อย ดูแลเจ้านายเรียบร้อย เรามาฝึก skill กันต่อดีกว่า อุ๊ย อาหารผู้ใดหนอ แหมโชคดีของคนป่าของเราจริงๆ มีคนทำอาหารทิ้งเอาไว้ตรงนี้พอดีเลย อีก ห้า ชั่วโมงจะเสียงั้นเราก็ไม่น่าจะแพ็คเก็บไว้นะคะ กินแค่พออิ่มละกัน ตอนนี้ skill ปรุงยาอยู่แค่เลเวลสามนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเร่งในการปั๊มเวลแล้วค่ะ Natural Living ของเราก็เลเวลสูงอยู่นะ หก แล้ว เรียนรู้ทักษะขณะที่กำลังรู้สึกโฟกัสเนี่ยค่ะ จะทำให้มันเร็วขึ้น นอกจากนี้เหมือนว่าเรายังสามารถที่จะปรุง potion นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี potion ตัวไหนที่ช่วยเพิ่ม moodlet focus นะคะ ทาซานรู้สึกเครียดจากการห่างเหินต้นไม้นะคะ
อืม
เกิดจากการที่เป็นคนรักต้นไม้แต่ไม่ได้เข้าสังคมกับต้นไม้ แค่คิดว่าต้นไม้อาจจะไม่ได้รับความรักและการเอาใจใส่อย่างที่ควรจะเป็น ก็ทำให้ทาซานเครียดสุดๆแล้ว โอ้ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะเนี่ยการที่เป็นคนรักต้นไม้น่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาจะต้องอยู่ใกล้กับต้นไม้ตลอดเวลามีปฏิสัมพันธ์ตลอดเวลา แอบมีคนมาจูจิอยู่ตรงนู้นด้วยน่ะ แล้วใส่ถุงที่หัวทั้งคู่เลย ใครพอรู้ไหมคะว่าทำไมทุกคนถึงใส่ถุงเนี่ยดิฉันไม่เข้าใจ เอ๊ะคำพูดแปลกๆนะคะอ๋ออีกสามชั่วโมงจะต้องทำงานแล้ว สภาพของทาซานตอนนี้ปวดฉี่มาก ก่อนอื่นเราต้องรีบให้ทาซานมาคุยกับต้นไม้ต้นหญ้าก่อนนะคะ เพราะถ้าถึงเวลางานแล้วยังเครียดๆแบบนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาในการทำงานนะคะอ่าพอคุยกับต้นไม้แล้วก็โฟกัสเลยค่ะ แสดงว่าเราก็แทบไม่ต้องใช้ potion เลยนะคะ แค่เรามาพูดคุยกับต้นไม้ก็พออ่าถึงเวลาทำงานแล้ว เอาเป็นให้ลูกค้ามาหาเราที่บ้านนะคะ คนไข้มาแล้วค่ะคำถามมากมายก็ยังระบุโรคไม่ได้นะคะ เราต้องทำไปเรื่อยๆ จนกว่า มันจะเหลือสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาการนะคะ แล้วเราถึงจะระบุสาเหตุของโรคได้ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเยอะอย่างเงี้ย แล้วเราระบุไปโอกาสผิดพลาดสูงมาก คือเราจะต้องคอยวิ่งตามลูกค้า เพราะว่าลูกค้าจะมาเล่นน้ำให้ได้เลยค่ะสาเหตุของโรคจำนวนลดลงแล้วค่ะ นี่เหลือแค่สี่อัน เรายังต้องถามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ในที่สุดก็เหลือหนึ่งเดียวแล้วเป็นโรค Sumerian Fever Element นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ้านายเราป่วยเหรอคะเนี่ย เท้าออกแสงเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอทำงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็น่าจะต้องพาเจ้านายเราไปหาหมอแล้วนะคะ โอเค เราจะต้องมาปรุงยาให้กับคนไข้ของเราก่อนนะคะ ตอนนี้ยังเหลือเวลาน่าจะพอนะ น่าจะทันอยู่ โอ้โชคดีมากดิฉันลืมไปเลยค่ะว่าเรามียารักษาอยู่แล้ว โอเค ถ้างั้นเราก็จะเอายารักษาให้กับคนไข้ได้เลยนะคะเนี่ย อ่าทำยาตุนไว้ก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ได้ aspiration แล้วค่ะหนึ่งคน เราจะต้องรักษาสามคนนะคะ รีบเลยค่ะ รีบพาเจ้านายมารักษาเลยค่ะ อ่ะ คุณหมอเช็คหน่อย เจ้านายของผมป่วยเป็นอะไรครับ โอ้ยเราก็เป็นคนป่าที่มีเงินแค่
อืม
สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด simoleon ซะด้วยดิ การรักษาที่แพงมันก็ต้องดีกว่าการรักษาแบบ basic ถูกปะ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนป่าเนี่ย ร้อยห้าสิบแล้วกัน basic treatment ไปนะคะ ขอโทษจริงๆ พี่มันจน แต่ถึงจนก็รักนะรู้ใช่ไหมไปเรากลับบ้านกันดีกว่า โอ้โห มีเงินตั้ง สี่ร้อย กว่า สุดท้ายเหลือมา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราจะได้เปิดร้านกันกี่โมงคะเนี่ย น้องฟงน้องฟ้าพวกคุณให้เงินอีฉันได้หรือเปล่าคะเนี่ย เออ พอเราจะมาขออะไรก็หนีกันหมดเลย เรามีงานประจำวันที่จะต้องทำนะคะ อ้าว กลายเป็นหมอเองที่ป่วยแล้วค่ะ ป่วยเป็นไข้ simoleon นะคะ อ๋อ ถ้าเราป่วยนะคะ เราก็สามารถที่จะไปหาแพทย์แผนโบราณได้เหมือนกันนะ โหแต่ว่ามันตั้ง
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย simoleon เนี่ยทุกคน แพงมาก และในความที่เป็นแพทย์อยู่แล้วของเรานั้น เราก็น่าจะปรุงยารักษาตัวเองได้ถูกปะอามาปรุงยาเสร็จละ รีบทานยาก่อน โห สภาพหมอดิฉันคือตอนนี้คือดูไม่ได้เลย สามสี่ หลอดจุกๆ เหลืองแดงให้ควักอ๋อหิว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  กินถั่วกินผักกินหญ้าก่อนนะคะ คนที่เป็น plant lover นี่ไม่สามารถที่จะเป็นมังสวิรัติได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะกินแต่มังสวิรัติก็ตามนะจริงๆแล้วอะอ๋อตอนนี้สกปรกมาก Natural Living Level เจ็ด แล้วนะคะ ขึ้นไวมากเลยอะที่ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ก็คือ Skill Apothecary นะคะ โอ้ยห้าชั่วโมงจะทำงานแล้ว
อืม
รีบๆมาทำงานประจำวันให้เสร็จก่อนนะคะ จะได้เลื่อนขั้นสักที ยังทำงานประจำวันยังไม่เสร็จเลยอะเพิ่งจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปไหนเนี่ย คือมันเพิ่งได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ดิฉันไม่สามารถทำได้แล้วอะทุกคน Why โอ้ฉันจะบ้า เรามีค่าน้ำค่าไฟตั้งหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ย แล้วเรามีเงินอยู่แค่ สอง หนึ่งสอง จะได้เปิดคลินิกกี่โมงคะเนี่ยอาเสพแมวปลอบใจตัวเองไปก่อน เราจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย แม้ในวันที่แย่ๆเราก็ยังมีเจ้านายให้เราเสพอยู่นะคะอ่าถึงเวลาทำงานละ ขอให้เขาป่วยเป็นอะไรที่แบบเรามียาอยู่แล้วแล้วกันนะ วันนี้อาการของคนไข้ในวันนี้ค่ะ ชัดเจนว่าเขาเป็นโรค creation impulse และเรามียาพอดีเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเอายาให้กับคนไข้เลยนะคะ เอาไม่ได้ โอ้ยฉันจะบ้าดิฉันเล่นเกมอะไรคะเนี่ย คือมันจะต้องถามก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอายาให้ได้ขึ้น identify แล้วอ่านี้ค่ะโรคนี้นะคะ creation impulse เสร็จแล้วก็จะให้ยาได้แล้ว การทำตุนเอาไว้ก็ไม่แย่นะคะเนี่ย แค่ตอนนี้เงินเราเหลือแค่ เก้าสิบแปด simoleon เท่านั้นเอง เดี๋ยว คือทันทีที่เรารักษาค่ะ ก็จะจบงานเลย แต่เงินเราได้น้อยหรือเปล่าเนี่ย แค่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด simoleon เองอะเอ่อผิดพลาดอย่างแรงดิฉันว่าไม่คุ้มเลยค่ะโอ้ยต้องกินถั่วเขียวกันอีกนานไหมเนี่ย นี่คือวิธีการเล่นเกมอย่างไรให้ไปถึงอาชีพแพทย์แผนโบราณอย่างช้านะคะ ทุกคนเห็นดิฉันทำอะไรแล้วอย่าทำตามนะคะ นี่เป็นแบบอย่างที่ไม่ควรทำตามอย่างยิ่ง ต้องยอมจำนนกับคนอย่างเธอนะคะ สรุปแล้วเราก็ควรที่จะมาทำ quest เพราะว่ามันได้เงินนะคะตรงนี้ นี่คือกลุ่มคนที่เราสามารถที่จะไปคุยเพื่อขอ quest ได้ถูกหรือไม่ น่าจะใช่นะคะ มีคนนี้ยืนอยู่ใกล้ๆกับบอร์ดตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับเขาดูค่ะ โจ trader ทักทายกันก่อน trade item หืม trade item อะไรเอ่ย ลองซิลองซิลองซิขอแลกเปลี่ยน item ได้หรือไม่ ไม่มีเอ่ออะไรขึ้นมาเลยนะคะสำหรับการแลกเปลี่ยน อ่าอ่ารู้สึกอับอายด้วยจากการพูดคุยที่น่าอึดอัดนี้ เอ่อไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน โจให้มาสอง quest นะคะ quest หนึ่งคือได้เงิน สี่สี่สี่ อีก quest หนึ่งได้เงิน สองสอง เราสนใจที่ สี่สี่สี่ ค่ะ เพราะว่าเราหิวเงินอย่างมากในตอนนี้ Against all odds ไหนดูซิ quest พูดว่าอย่างไรบ้าง ในวันที่สว่างไสวตู้แช่เย็นตัวจิ๋วตัวหนึ่งในชื่อ Social Bunny กำลังกระโดดเด้งดึงๆอยู่บนหญ้า เธอกระโดดอีกหนึ่งที ก่อนจะหยุดมองดูหญิงสาวตัวน้อยคนหนึ่ง ไก่ตัวนั้นยืนอยู่ท่ามกลางความคิด มองดูซิมกำลังทดลองหมักปุ๋ย ฉันจะให้เงินเธอ ถ้าเธอทนไหวกับสงครามโพสต์ขยะในโลกโซเชียลได้ เจ้าไก่พูดได้เลย เพราะมันรู้ว่ามันเจ๋งพอจะทนแรงกระแทกได้ แต่เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหาย เจ้าไก่ต้องรักษาอารมณ์ให้นิ่ง และก้าวไปอย่างมั่นคง เป้าหมายก็คือให้เราหา item นะคะ ใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติ คุยกับซิม รางวัลจะเป็นยา elixir เกาะเวท ตอนจบของเทพนิยาย เอาตรงๆนะคะ ดิฉันอ่านทั้งหมดแล้วก็เข้าใจเลยค่ะ เข้าใจว่าให้ทำอะไรวะ <laughs> รับมาก่อน โอเค quest เหมือนไม่ยากนะคะ ให้เก็บอารมณ์ที่บรรจุขวดจากพุ่มไม้ที่ชื่อว่า Moody Chirp แล้วก็ทำสมาธิท่ามกลางธรรมชาติ พูดคุยกับธรรมชาติ สาม ครั้งนะคะ โอ้ยดูไปก็ไม่ยากนะเนี่ย แต่ Moody Chirp อยู่ไหนเอ่ยทำอะไรที่ง่ายๆก่อนนะคะ นั่งสมาธิก่อน เดี๋ยวเราลองไปตามหาดี Moody Chirp น่าจะอยู่แถวๆนี้ไหมเจอแล้วเจอแล้ว ตัวนี้นี่เอง มาค่ะ เราก็คลิกแล้วก็เลือก Collectible Emotion นะคะ เก็บอารมณ์ใส่ขวดเรียบร้อย อ่า ทีนี้เราก็ต้อง talk to nature สาม ครั้งนะคะ นี่เลย เราก็คุยกับต้นไม้นี้ไปเลย อ้าว ไม่ได้หรอ อ๋อ talk about nature นะคะ ก็คือให้พูดคุยกับซิมคนอื่น เกี่ยวกับ nature ไม่ใช่คุยกับต้นไม้โธเราก็ถนัดกับการคุยกับต้นไม้มากกว่าคนซะด้วยสิ สวัสดีครับผม เรามาคุยเรื่องธรรมชาติกันดีกว่าอ่านี่เลย talk about nature ได้ละหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วนะคะ เราพูดคุยเรื่องธรรมชาติได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเหยื่อรายใหม่ ขอคุยเรื่องธรรมชาติธรรมชาติหน่อยฮะ โอเค ครบ ได้เงินแล้วเรียบร้อย โอ้โห ร่ำรวยร่ำรวยกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้หมอก็สามหลอดจุกๆเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ายังพอทนได้ โอ้ โกรธมาก ตอนนี้โกรธมากๆ เกิดจากการทำ quest เทพนิยายเสร็จสิ้นนะคะ การทำสวนมันแทรกซึมเข้ามาในหัวของทาซานเหมือนกับเถาวัลย์ดูมีเหตุผลไปหมดและทุกสิ่งที่ไม่ใช่มันทำให้เขาหงุดหงิดสุดๆ เหมือนว่าโกรธ เพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้กับต้นไม้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ทาซานของเราเป็น plant lover นะคะ แบบรักต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจเลย แล้วใครที่ไม่พูดถึงต้นไม้ก็คือจะโกรธมาก โกรธเลย โกรธเลยไม่พอใจมาก เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ หรือจะขายเลยก็ได้ได้ สองร้อยแต่ฉันว่าเก็บก่อนดีกว่าค่ะ เราจะได้ปลูกเพิ่ม คือซิมของเราเหมือนคนบ้าแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวดี อ๋อทาซานป่วยนะคะ เหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่าง แล้วตัวเริ่มมีเส้นใยเขียวๆขึ้นตามแขนนะคะ แล้วจะรักษาตัวเองยังไงล่ะเนี่ย ถึงจะโมโห แต่ว่าพอได้ปลูกผักนะคะ ก็จะอารมณ์ดีสลับโมโห สลับกันไปมา อันนี้ที่เหลือเราก็จะขายเลยนะคะ sell all อ๋อเรา super sell ได้เหรอ อ๋อ มันต้องใช้ Garden Skill Level แปดเนี่ย โอเคงั้นเราก็ sell all สองร้อย ไปก่อนนะคะ อ๋อ ตอนนี้มีเงินเก็บ หนึ่งพัน แล้วค่ะ อ่า แล้วพอเราขายต้นไม้ ก็มีอาการเศร้า เศร้ามาก บอกว่าไม่ว่าจะช่วยเหลือหรือทำร้าย ทาซานก็ต้องตัดสินใจ ทำให้ต้นไม้บาดเจ็บ ไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับเขาเลย โอ้โห sensitive มาก ตอนนี้ก็เลยทั้งเศร้าทั้งโมโหในเวลาเดียวกัน และก็เหนื่อยมากด้วยง่วงนอนจะตุยอยู่แล้ว อ๋อ ไม่ได้นอนเลย ลูกค้าก็กำลังจะมา แย่ละ แย่ละ อื้อหือไหวไหมเนี่ย ไหวเถอะ ลูกค้ามาแล้วหรือเปล่า ลูกค้ามาแล้วนะคะ หมอก็ป่วย ลูกค้าก็ป่วยมาโอ้ยดูสภาพหมอดิคะ ตัวเองยังเอาไม่รอดเลย วันนี้จะรักษาคนไข้ไหวไหมเนี่ย โอ้ fairy ให้พรนะคะ เลยได้ Moodlet Focus มา ดีเลยดีเลย แต่มันมันช่วยอะไรได้บ้างไหมเนี่ย อ้าวล่วงไปแล้ว เฮ้ยหมอตื่นก่อนตื่นก่อนยังรักษาคนไข้ไม่เสร็จเลยนะอ๋อโอเค ตื่นละโหยังระบุโรคไม่ได้เลยอะเหลือเพียบเลยร่วงไปอีกรอบแล้วค่ะ ยังไม่ถึงไหนเลยอ๋ออฉันเห็นรอยโรคแล้วค่ะ โอเค ดิฉันรู้แล้วค่ะว่าคนไข้เป็นโรคอะไร คุณเป็น Sumerian Fever ครับผม เราจะต้องรีบวิ่งไปปรุงยาเลยนะ เพราะว่ามันหมดแล้ว ต้องการดอกเดซี่หนึ่งแล้วก็เลมอนสองลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อจากโต๊ะนี้เลยเดซี่หนึ่งเลมอนสองเอาหมอรีบๆเดินหน่อยเร็ว คนไข้จะกลับแล้วอ่ะอดทนหน่อยอดทนหน่อยเดี๋ยวใกล้จะจบแล้วระหว่างคนไข้กับหมอใครจะตุยก่อนกันคะเนี่ยอ๋อลุกขึ้นได้ไหมได้โปรดล่ะเหลือเวลาอีกแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองทาซานลุกขึ้นมาก่อนเร็วโอ้ตายละทาซานรู้สึกไม่สบายตัวเกินกว่าที่จะทำสิ่งนี้ไม่ได้สิโอ้ยขอร้องล่ะสองชั่วโมงเหลืออีกแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ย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 วเราจะทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรได้บ้างหิวมากหิวมากใช่ไหมหิวมากทานก่อนทานแล้วอาจจะดีขึ้นไหมอ๋อไม่ทันแล้วแน่เลยอ่ะเราน่าจะไม่ได้ให้ยารักษาเขานะคะแต่ว่ามันเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เราพอจะทำได้ก็คือกอดปลอบเขานะคะมามาอ่าเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะอีกสามสิบสองนาทีหมอขอตัวก่อนนะหมอกำลังจะตุยเย่แล้วอ๋อสภาพรักษาคนไข้ก็ไม่ได้ให้ยารักษาก็ไม่ได้จบแล้วโอ้โชคดีนะได้เลื่อนขั้นแล้วก็ถือว่าคุ้มนะคะที่อยู่ในสภาพนี้แต่ว่าได้เลื่อนขั้นแล้วสำหรับวันนี้สภาพดูไม่ได้เลยอะวันนี้หมอต้องขออภัยด้วยเพราะสภาพหมอก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเจ้านายบอกหิวข้าวมากไปไปเติมข้าวยังโกรธไม่หายเลยนะเนี่ยโอเคเรามาคราฟยาตุนเอาไว้เดี๋ยวเราจะเปิดร้านขายกันนะคะจะว่าไปซิมเราก็ยังไม่ได้รักษาอาการป่วยที่เป็นเลยนะคะเนี่ยที่ตัวเขียวๆลายๆเนี่ยหรือว่าจะเป็นยาตัวนี้คะ
อืม อืม
Greeny Mini ลองดูนะลองกินดูหายปะเฮ้ยหายหายแล้วโอเค อาการโกรธเมื่อกี้ก็หายไปด้วยนะคะอ่าอยู่ๆทาซานก็ทำซุปถั่วป่าขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะอ่าถึงเวลาทำงานแล้วและคนไข้ทุกคนก็จะต้องแวะมาเล่นน้ำไม่ว่าคนไข้จะเป็นคนแก่วัยรุ่นยายคะยายหยุด entertain แป๊บหนึ่งอ่าสรุปว่าคุณยายเป็นโรค chronic sinus นะคะเรามียารักษาอยู่ในตัวพอดีเลยโอ้ได้มาสี่ร้อยวันนี้มี fairy แอบมากินซุปถั่วของเราด้วยนะคะตอนนี้มีเงินอยู่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด simoleon แล้วแต่ว่าเราไม่มียาที่จะตุนไว้สำหรับการขายเลยค่ะตอนนี้เหลือแค่สามกล่องเองอะแวะไปซื้ออุปกรณ์เตรียมเปิดร้านนะคะแม้ว่าเราจะมียาตุนไม่เพียงพออ่ะเรามาลงทะเบียนเปิดร้านค้ากันก่อนตั้งชื่อร้านว่าด็อกเตอร์ทาซานโลโก้ก็จะเป็นแนวสมุนไพรนะคะ Activity ก็จะเป็น browse and buy item ซื้อขายนะคะดูสินค้าอ่ะเราเลือกให้ลูกค้าเนี่ยมา craft ยาได้ด้วยนะคะโอเคงั้นเราก็จะชาร์จค่าบริการเป็นต่อชั่วโมงแทนนะคะตอนนี้ยังไม่มีชื่อเสียงเอาเป็นห้าเหรียญต่อชั่วโมงไปก่อนนะคะยังไม่บวกเพิ่มเรียบร้อยเราลองเปิดร้านกันค่ะยาในตัวมีแค่สามกล่องเอามาวางขายไปก่อนนะราคายาสมุนไพรถือว่าราคาถูกมากเลยค่ะทำไมสาวๆเมืองนี้แต่งตัวแซ่บกันทุกคนเลยอะโอ้ดิฉันลืมค่ะเราต้องมีโต๊ะปรุงยาด้วยนะเพราะว่าเรามีกิจกรรมให้ลูกค้าสามารถที่จะคราฟยาได้นะคะโต๊ะละหนึ่งร้อยเหรียญซื้อมาสองโต๊ะก่อนละกันดูว่าจะคุ้มทุนไหมลูกค้าก็ดูพึงพอใจกับบริการของเรานะคะตอนนี้ลองผิดลองถูกมั่วๆกันไปขอมาต่อใน อี พี หน้าค่ะแล้วเจอกัน
ทุกวันเราเจอกันที่นี่พร้อมและใจเต็มที่สนุกกันมีเกมใหม่ๆให้ได้ลองพร้อมเพื่อนเพื่อนพี่น้องที่เราคอย PARICAST แบ่งปันความสุขผ่านเกมที่เรารัก